ก็กังวลเรื่องพอดีผ่อนของอยู่ประมาณ 2-3 เดือน แล้วก็เรื่องของอายุงานด้วยที่เพิ่งทำงานมาได้แค่เดือนกว่าๆก็เลยคิดว่ามันน่าจะออกรถยากพอออกจริงๆรู้สึกว่าสบายมากเรื่องเอกสารหรืออะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ตอนที่อนุมัติเนี่ยก็ใช้เวลาไม่นานก็รู้ผลเลยก็การมาออกรถที่นี่ก็รู้สึกว่ามันคุ้มมากครับเพราะว่าใช้เงินดาวน์เนี่ยแค่999 บาทเองแล้วก็ในเรื่องของพี่ๆเซลล์อย่างเงี้ยเขาก็บริการได้ดีมากๆครับผมพอดีมีคนรู้จักอะครับเคยมาออกรถที่นี่เขาก็บอกว่ามันออกง่ายเขาก็เลยแนะนำมาก็สวัสดีครับก็ชื่อปิงนะครับเพิ่งจบมาได้ไม่ถึงปีครับผมแล้วก็ตอนนี้เป็น Data Engineer อยู่ที่กรุงเทพครับผมอายุงานก็ประมาณเดือนกว่าๆครับผมฝากเฉลิมชัยรถบ้านไว้ครับเอาที่นี่ออกรถง่ายมากอีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องของบริการหลังการขายเรื่อง service อย่างเงี้ยก็โอเคมากก็ถ้าสมมติว่าเราออกรถกับที่เนี่ยมีปัญหาอะไรที่นี่ก็ support ได้ครับออกยาริสปี 2016 ครับผมส่งก็ประมาณ 7,000 กว่าๆครับผม
สนใจออกรถคลิกเลย สิทธิพิเศษสำหรับลูกค้าที่สนใจรับคูปองเติมน้ำมันเต็มถังทันที